สวัสดีครับ วันนี้ ateye Channel นะฮะประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกหก นะฮะเราจะมาชวนคุยกันเรื่อง ตัวไรที่ขนตาหรือตัวไรที่ขอบเปลือกตา ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่พบบ่อยนะฮะที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการตาแห้ง ซึ่งเกิดจากภาวะเปลือกตาอักเสบเรื้อรังนะฮะพวกนี้จะ ผมคิดว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยอาจจะยังมีความรู้ความเข้าใจยังน้อยนะครับถึงการวินิจฉัยการตรวจและการรักษาวิธีที่จะกำจัดมันยังไงดีนะครับวิธีที่เราจะนำมาชวนคุยวันนี้นะฮะหนึ่งในก็คือวิธีรักษาโดยเทคนิคที่ใช้เครื่องมือเรียกว่า BlephEx BlephEx คืออะไร BlephEx ทำงานอย่างไรและ BlephEx เกิดมาได้อย่างไรและช่วยในการรักษาอย่างไรนะครับเราจะลองมาดูกันนะครับ ครับหนึ่งในเรื่องที่วันนี้ก็คือเรื่องที่เราจะพูดก็คือเรื่อง BlephEx กับเรื่องเปลือกตาอักเสบที่เกิดจากตัวไรที่เปลือกตานะฮะเวลาที่คนไข้เนี่ยฮะมีอาการตาแห้งเรื้อรังรักษาไม่หายสักทีนะฮะมาหาจักษุแพทย์เนี่ยจักษุแพทย์ก็จะทำการตรวจเปลือกตาโดยทำเราเรียกว่า pulling test pulling test เนี่ยก็คือการที่จักษุแพทย์เนี่ยจะตรวจคนไข้ด้วยกล้อง slit lamp ด้วยตาเปล่าจะมองไม่เห็นนะฮะด้วย slit lamp เราก็จะใช้ forceps เนี่ยดึงเจ้าตัวไรที่ขนตาออกมานะฮะการวินิจฉัยให้ได้แน่ๆเนี่ยเราก็จะถอนออกมาแล้วก็ใส่สไลด์แล้วเอาไปตรวจในกล้องจุลทรรศน์นะพอเราไปตรวจกล้องจุลทรรศน์เราก็จะเห็นเจ้าตัวไรเนี่ยนะฮะที่เราเจอบ่อยเนี่ยก็จะชื่อว่าตระกูลเจ้า Demodex มีสองสายพันธุ์นะฮะคือ Demodex follicularum กับ Demodex brevis ซึ่งมี หางยาวและหางสั้นตามลำดับนะฮะพวกตัวไรเนี่ยมันจะอาศัยอยู่ในรากเปลือกตาแล้วก็ตรงโคนขนตานะฮะพวกนี้จะ อาศัยกันอยู่นะครับมักจะคลานออกมาตอนกลางคืนออกไข่เวลาสามสิบฟองนะฮะแล้วก็อาศัยทำ เรื้อรังบางคนก็มีอาการบางคนก็ไม่มีอาการวันนี้ผมจะ ข้ามเรื่องการตรวจวินิจฉัยไปถึงการรักษานะฮะหนึ่งในการรักษาวันนี้ที่จะมาชวนคุยก็คือเรื่องการทำความสะอาดเปลือกตาโดยใช้ BlephEx นะครับ ครับเจ้าตัว BlephEx เนี่ยนะครับก็ต้นกำเนิดเนี่ยก็จะมาเกิดจากคุณหมอท่านหนึ่งชื่อดอกเตอร์เจมส์ เรนสันเนี่ยนะฮะคุณหมอท่านเนี่ยเป็นหมออเมริกันนะครับเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท BlephEx เนี่ยที่สร้างคิดค้นนะฮะเจ้าตัว ปั่นฆ่าฆ่าตัวไรแล้วก็กำจัดตัวไรออกจาก ขอบเปลือกตาของเรานะฮะถ้า ดู unit ของเจ้าตัว BlephEx เนี่ยก็จะเห็นว่ามีกล่องนะฮะ ที่จะเป็นเป็นเป็นตัวตั้ง stand นะครับแล้วก็มีที่ชาร์จไฟนะครับก่อนจะขั้นตอนที่ในการทำเนี่ยก็คือต้องหยอดยาชาก่อนคนไข้เนี่ยจะนั่งก็ได้หรือจะนอนก็ได้นะครับแล้วก็ต้องมีตัวโฟมที่ใช้ทำทำความสะอาดเปลือกตาด้วยแล้วก็จะมาในขณะเดียวกันเนี่ยจะมีหัวนะครับเราเรียกว่าหัวเป็นหัวสปองหรือเป็นโฟมเนี่ยนะฮะที่จะเป็นเหมือนเอ่อเป็นเป็นฟองน้ำนะครับที่อยู่ตรงหัวแล้วก็จะอาศัยตัวด้ามเนี่ยเป็นตัวปั่นนะฮะไอ้ตัวด้ามเนี่ยมันเขาคงจะคำนวณมาแล้วล่ะว่าความเร็วเนี่ยอยู่ไม่เร็วเกินไปไม่แรงเกินไปนะครับแล้วก็จะบีบโฟมลงบนตัว บนฝากล่องนะฮะแล้วก็เอาตัวสปองเนี่ยนะฮะที่เป็นฟองน้ำเนี่ยจุ่มให้ชุ่มนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความชุ่มชื้นแล้วก็โซกของ ฟองของโฟมที่ทำความสะอาดเปลือกตาแล้วก็เอาไปปั่นที่ขอบเปลือกตาที่เกิดมีตัวไรนั่นเองนะฮะอันนี้เราจะมาดูนะครับว่าเวลาขั้นตอนจริงๆที่เราทำกันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับในคนไข้จริงๆครับวิดีโอเนี่ยเราก็ได้มาจากตัว YouTube นะฮะหรือจะเข้าไปในวิดีโอเว็บไซต์ของบริษัทก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่ ในตัว YouTube วิดีโอเนี่ยแสดงให้ดูว่าเวลาที่ทำเนี่ยทำอย่างไรนะฮะก็คือหยอดยาชาก่อนนะฮะแล้วก็ให้คนไข้เนี่ยมองขึ้นนะครับในวิดีโอเนี่ยก็จะให้คนไข้มองขึ้นแล้วก็เอาตัว sponge เนี่ยนะฮะ sponge ปั่นกรอเอาเชื้อโรคที่อยู่ตรงขอบเปลือกตาออกในวางวิดีโอเนี่ยนะฮะก็จะปั่นตัวขอบเปลือกตาล่างนะฮะพอปั่นเปลือกตาล่างเสร็จก็จะปั่นที่ขอบเปลือกตาบนนะฮะก็จะเห็นว่า ไอ้คราบสกปรกคราบไขมันต่างๆเนี่ยค่อยๆนะฮะออกไปได้ง่ายเหมือนกับแปรงฟันนะฮะจะเห็นว่าสังเกตว่าขอบของสปันเนี่ยมันจะสกปรกเลยมันจะเป็นสีเหลืองๆหรือสีดำเลยนะครับ จากประสบการณ์ก็ที่ลองทำมาเรามีเครื่องเนี่ย ได้มีโอกาสมีประสบการณ์ทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ละนะฮะก็ได้ผลดีนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนไข้เนี่ยเอาไปทำเองที่บ้านไม่ว่าเราก็จะบอกให้เอาโฟมทำความสะอาดเปลือกตาไปเอาผ้าก๊อซห่อนิ้วบางครั้งเนี่ยสิ่งที่ยากสำหรับคนไข้คือเขามองไม่เห็นเขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ทำไม่ถูกวิธีนะฮะเพราะฉะนั้นเปลือกขนตาเนี่ยนะฮะมันจะมีทั้งแถวหน้าแถวกลางแถวหลังถ้าฟอกธรรมดาเนี่ยนะครับแถวหน้าเนี่ยมันจะออกไม่ได้แถวกลางอาจจะออกได้แต่ถ้าไม่ได้เน้นจริงๆหรือไม่ได้ส่องกล้องจุลทรรศน์ดูเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ยากแล้วก็แถวด้านในเนี่ยมักจะเป็นจุดซ่อนเร้นที่ทำให้มองไม่เห็นแล้วก็ทำให้ไม่หาย สักทีนะครับเพราะว่า life cycle ของตัวไรเนี่ยมันมันมันอาศัยอยู่ในรากลึกของขนตาเลยถ้าไม่เอาออกไม่หมดจริงๆนะฮะมันก็จะไม่หายขาดโดยหลักการแล้วเนี่ยการ กำจัดตัวไรที่ขนตาหรือตัว Demodex เนี่ยนะฮะมันเริ่มตั้งแต่ทำความสะอาดนะครับขนตาเปลือกตาทุกวันนะฮะอย่างน้อยวันละก็ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับสองในอดีต ห้า ปีที่แล้วเนี่ยมีการใช้ยา anti-parasite นะครับในกลุ่มไอเวอร์เมกตินแล้วก็เมโทรนิดาโซลเนี่ยมากินถึง สอง สัปดาห์ก็เชื่อว่าจะช่วยลดเชื้อได้นะครับตั้งแต่ประมาณ เจ็ดสิบสามจุด หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าอีก step หนึ่งมา ก็คือใช้ BlephEx นะฮะในการปั่นกรอเอาคราบสกปรกแล้วก็ตัวแบคทีเรียตัวไรออกแล้วนะครับปัจจุบัน advance กว่านั้นอีกมีการใช้ IPL มายิงเพื่อให้ตัวไรเนี่ยตายเร็วขึ้นแล้วก็ปั่นออกไปนะครับ วิดีโอรูปทางด้านบนเนี่ยนะฮะเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งอายุประมาณ แปดสิบ กว่านะครับมีอาการปัญหาเคืองตาเรื้อรังทำยังไงก็ ไม่หายสักทีนะครับแล้วก็มาทำความสะอาดเปลือกตาที่ คลินิกหรือที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ได้แต่ทำความสะอาดเปลือกตาอาจจะต้องให้น้อง คุณพยาบาลทำ lid spa ทำความสะอาดให้ทำไปทิ้งก็หายนะครับแต่ว่า ไม่หมดนะฮะแล้วคนไข้ก็ไม่สามารถทำเองที่บ้านได้เพราะว่ากลัวนะฮะก็เลยไม่หมดสักทีมาทีไรก็เพราะว่าตัวไรเนี่ยนะครับมันออกลูกมาออกไข่มาเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยสามสิบ สามสิบฟองเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดภาวะที่ค่อนข้างที่จะดื้อนะครับที่จะทำให้มันหายขาดได้รูปร่างเนี่ยจะให้เห็นว่าหลังจากทำ BlephEx ทันทีเนี่ยจะเป็นการลด load ของตัว parasite ตัวแบคทีเรียและเอาไขมันเสียหรือเราเรียกว่า biofilm เนี่ยออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับต่อไปก็จะมาดูกันนะครับว่าเวลาที่เราทำ เจ้าตัว BlephEx จริงๆเนี่ยเราทำอย่างไรนะฮะจากวิดีโอเนี่ยเจ้านี้คือเป็นตัวด้ามของเจ้าตัว BlephEx นะฮะใครที่ไม่เคยทำนะฮะหมอท่านใดที่ไม่ได้ทำก็ ดูเทคนิคแล้วก็ไปใช้ทำได้นะครับก็จะมีซองมาซองเนี่ยมันจะมีตัว เป็นพลาสหัวพลาสติกที่ มีติดตัวเป็นฟองน้ำอยู่ตรงหัวนะครับแล้วก็ฉี่ออกมาแล้วก็ใช้โฟมทำความสะอาดเปลือกตาเนี่ยนะฮะบีบไปแล้วก็จะ จุ่มตัวหัวฟองน้ำเนี่ยนะฮะให้ชุ่มหมาดๆแล้วก็กดพอกดหนึ่งปุ่มเนี่ยนะครับมันจะไปที่ไฟสีฟ้าอันแรกอันนี้ก็จะหมุนไปนะครับตามเข็มนาฬิกาพอกดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับปุ่มเมื่อไฟสีฟ้าขึ้นตัวที่สองก็จะหมุนอีกด้านหนึ่งคือทวนเข็มนาฬิกาการทำเช่นนี้ก็เป็น เทคนิคหรือ concept ในการคิดเครื่องที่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 ชาญฉลาดนะฮะเพราะว่าจะมีการกรอทางด้าน ตามเข็มนาฬิกาแล้วก็ทวนเข็มนาฬิกา นะครับ เพราะบางครั้งในชีวิตจริงเนี่ยเวลาเราอันนี้เป็นคนไข้ที่เราทำความสะอาดเปลือกตาโดยเรามองผ่านกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้ผ่าตัดนะฮะที่ใช้ผ่าตัดต้อกระจกเนี่ยนะฮะจะทำให้เราเนี่ยเห็นลึกซึ้งแล้วก็ชัดนะครับว่าเอ๊ะตัวไรเนี่ยมันหมดหรือยังเพราะการทำความสะอาดเปลือกตาด้วยมือด้วยนิ้วด้วย cotton bud ด้วยอาจจะเป็นผ้าก๊อซแรปนิ้วหรือเป็นกระดาษทำความสะอาดที่เป็น commercial product เนี่ยบางครั้งเนี่ยนะฮะมันไม่หมดจริงๆเพราะว่าคนไข้เนี่ยไม่สามารถล้วงเข้าไปลึกซึ้งจนถึงขอบด้านในหรือแถวด้านในของตัวขนตาได้ เจ้าตัว BlephEx เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะเป็นอาวุธพิเศษนะฮะที่จะทำให้คนที่ทำความสะอาดเปลือกตาเนี่ยหรือเป็น Eyelid Hygiene Nurse Specialist เนี่ยนะฮะหรือจักษุแพทย์เนี่ยสามารถทำความสะอาดให้ได้อย่างลึกซึ้งนะฮะเทียบกันเนี่ยข้างบนกับข้างล่างเนี่ยนะครับของเปลือกตาบนเปลือกตาล่างเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเปลือกตาล่างเนี่ยฮะจะทำความสะอาดได้ง่ายกว่านะฮะเพราะว่าเปลือกตาล่างเนี่ยมัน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 เปิดเผยออกมาอยู่แล้วนะฮะ เวลาเทคนิคในการทำก็คือเวลาเราทำข้างล่างเนี่ยนะฮะเราก็จะเผยเปลือกตาออกเล็กน้อยแล้วก็กรอนะฮะหัวฟองน้ำเนี่ยก็จะกรอซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายหมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนทวนเข็มนาฬิกาคนทำเนี่ยก็จะจ้องที่กล้องนะครับแล้วก็ดูเอาจนอนูของตัวไรที่รากขนตาเนี่ยหมดเลยนะครับยิ่งเราสามารถทำในครั้งแรกเนี่ยได้หมดเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็ยิ่งดีเพราะว่าตัวไรเนี่ยอาจจะยังไม่หมด ในครั้งเดียวนะฮะในการทำครั้งแรกเพราะฉะนั้นตัวไรมันอยู่ในรากอยู่มันจะค่อยๆคลานออกมาตายแต่ข้อดีของการทำความสะอาดที่มากที่สุดเท่าที่ทำได้เนี่ยก็คือ หนึ่ง ปริมาณของตัวไรน้อยลง สอง อาหารหรือคราบแบคทีเรียนะครับคราบไขมันเสียที่อยู่ตรงขอบเปลือกตาเนี่ยก็ลดลงเพราะฉะนั้นตัวไรหรือตัวแบคทีเรียก็จะไม่มีอาหารจะกินมันจะ survive อยู่ไม่ได้มันก็จะต้องตัวที่อยู่ในรากเนี่ย ตัวที่บนที่อยู่ตรงขอบเปลือกตาหรือตรงรากตรงตรงผิวหนังเนี่ยก็จะหมดไปนั้นตัวที่อยู่ในรากตรงลึกเนี่ยมันก็จะคลานออกมาหาอาหารแล้วก็ทำต่อเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ทำไปเรื่อยๆนะฮะจนมันหมดเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นทริคหรือเป็นเทคนิคอันหนึ่งที่จะเป็นหนึ่งในวิธีที่จะช่วยนะครับให้ตัวไรที่ขอบเปลือกตาที่ในรายที่มีลักษณะที่ไม่หายสักทีนะครับได้หายได้นะครับอันนี้ก็คือสรุปก็คือเป็นหนึ่งในวิธีที่ ในทางปฏิบัติเนี่ยเราเอามาใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับ